สวัสดีครับ คลินิกหมอศุภชัยนะครับ วันนี้มาผ่าตัดแก้ไขหน้าท้องหย่อนยานนะครับ อันนี้ก่อนผ่าตัดนะครับ สังเกตว่าบริเวณหน้าท้องจะใหญ่มากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูสองข้างเลยนะครับ หน้าท้องจะใหญ่มาก นี่บริเวณสะดือนะครับ นี่บริเวณหน้าท้องส่วนล่าง หน้าท้องส่วนบนก็จะใหญ่นะครับ อันนี้หมอก็จะตัดแต่งนะครับ ตัดหนัง หน้าท้องทั้งหมดออกเลยนะครับ แผลจะอยู่ที่บริเวณเขาเรียก bikini line นะครับ บริเวณเหนือหัวหน่าวขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็จะเก็บหน้าท้องส่วนนี้ออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัดแต่งสะดือให้ใหม่ให้เล็กนะครับ แล้วก็เลาะขึ้นมาจนถึงบริเวณกระดูกหน้าอกด้านบนนะครับ บริเวณด้านบนเลย แล้วก็ตัดบริเวณหน้าท้องส่วนที่ย้อยออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็แต่งสะดือให้ใหม่ เย็บรัดผนังหน้าท้องให้ใหม่ ให้เอวคอดสวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเอาออกทั้งหมด แล้วก็ดึงลงมาเย็บใหม่เปิดสะดือนะครับ เป็นการดมยาสลบแบบมาตรฐานเลยนะครับ มีการใส่สายระบายให้อย่างดีนะครับฮะนี่ครับบริเวณที่จะเอาออกทั้งหมด